ช่างปาเก้ปรีชา รับปูพื้นไม้จริงทุกชนิดทุกขนาด รับงานขัดพื้นไม้ด้วยระบบไร้ฝุ่นเครื่องที่สามารถขัดเก็บฝุ่นได้ถึง 95% นะคะ 0814403952 0904094788 ช่างปรีชาปาเก้ 0814403952 0904094788